เสน่ห์ในคำพูดพูดอย่างไรมัดใจคน เสน่ห์ในคำพูดมีบทบาทสำคัญในการสร้างความประทับใจและมัดใจคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสื่อสารแบบที่สะท้อนถึงอารมณ์ความคิดและความเข้าใจในจิตใจของผู้อื่น การเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม สามารถทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อมโยง และเข้าใจความรู้สึกของคุณได้ในทันที และที่สำคัญสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวเริ่มจากข้อ 1 ใช้คำพูดที่ให้ความรู้สึกดี การฟังอย่างตั้งใจเป็นการแสดงออกถึงความสนใจที่จริงใจ ไม่ใช่แค่การรับฟังเพื่อหาคำตอบแต่ฟังเพื่อเข้าใจความรู้สึกและความคิดของคนอื่น การทำให้คนรู้สึกว่าเราฟังพวกเขาจริงๆ จะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและน่าเชื่อถือ ต่อมาใช้คำพูดที่ให้ความรู้สึกดี การใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และสร้างความมั่นใจเช่น คุณทำได้ดีมาก การให้คำชมที่จริงใจ และไม่มีอคติจะทำให้คนรู้สึกดีและมั่นใจในตัวเอง ต่อมาเน้นที่คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจจะช่วยกระตุ้นให้คนฟังมีความหวังและเชื่อมั่นในอนาคต เช่นทุกสิ่งที่คุณทำมีค่าและคุณกำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต การใช้คำที่เป็นกำลังใจจะช่วยทำให้คนรู้สึกมีพลังและมองโลกในแง่ดี ต่อมาการใช้ภาษากายที่ดี การแสดงออกทางภาษากายเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้คำพูด การยิ้มการสบตาอย่างมั่นใจ หรือการใช้ท่าทางที่เปิดเผย และเป็นมิตรจะทำให้การสื่อสารดูน่าเชื่อถือและเสน่ห์ยิ่งขึ้น ต่อมาแสดงออกถึงความเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจการพูดด้วยคำที่แสดงออกถึงความเข้าใจหรือการเห็นใจ เช่น ฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกอย่างไร การเข้าใจและมีความเห็นอกเห็นใจจะทำให้คนรู้สึกว่า คุณสามารถเชื่อมโยงกับพวกเขา การใช้ความสงบและมั่นใจเมื่อพูดด้วยความมั่นใจและเสียงที่สงบคุณจะสร้างความประทับใจ ให้กับผู้ฟังการพูดด้วยความมั่นใจ สามารถทำให้คนรู้สึกว่าคุณเป็นบุคคลที่สามารถพึ่งพาได้ และมีเสน่ห์ในตัวเอง การพูดที่มีเสน่ห์ไม่เพียงแค่คำพูดแต่รวมถึงการแสดงออกทางอารมณ์ การให้ความสนใจและการสร้างบรรยากาศที่ดีในการสื่อสารทุกอย่างเหล่านี้ จะทำให้คุณสามารถมัดใจคนได้ โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป ข้อ 2 การใช้คำพูดที่แสดงถึงความเข้าใจเป็นหนึ่งในวิธีที่สามารถสร้างเสน่ห์ในการสื่อสาร และมัดใจคนได้ เพราะเมื่อคนรู้สึกว่าเราเข้าใจในสิ่งที่พวกเขารู้สึก พวกเขาจะรู้สึกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา และทำให้เกิดความไว้ใจและเคารพซึ่งกันและกัน ต่อไปนี้คือลักษณะการพูดที่แสดงถึงความเข้าใจและสามารถมัดใจคนได้แบบจิตวิทยา เช่นใช้คำพูดที่สะท้อนความรู้สึกของอีกฝ่าย การใช้คำพูดที่สะท้อนความรู้สึกของคนฟังทำให้พวกเขารู้สึกว่าเรามีความเข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญและแสดงออกถึงการเห็นใจ การใช้คำที่แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจจะทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความห่วงใยและพร้อมที่จะอยู่ข้างพวกเขา และใช้การยอมรับความรู้สึกของอีกฝ่าย การยอมรับความรู้สึกของคนอื่นโดยไม่ตัดสินหรือแสดงความไม่เห็นด้วย จะทำให้คนรู้สึกว่าเราคำนึงถึงอารมณ์ของพวกเขา ใช้คำพูดที่กระตุ้นความหวังการใช้คำพูดที่สามารถกระตุ้นความหวังและมองไปข้างหน้าได้จะทำให้คนรู้สึกว่าเรามีความเข้าใจในความท้าทาย และสามารถมองเห็นทางออก การพูดที่แสดงถึงความเข้าใจไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีคำตอบหรือวิธีการแก้ไขปัญหา แต่อย่างไรก็ตามการแสดงความเข้าใจและความเห็นใจอย่างจริงใจ จะทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ และน่าพึ่งพา นอกจากนี้ยังสามารถสร้างเสน่ห์ให้เราเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อที่ดีในสายตาคนอื่นได้อย่างยาวนาน ข้อ 3 ใช้คำพูดที่สร้างความมั่นใจ การใช้คำพูดที่สร้างความมั่นใจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการมัดใจคน และสามารถทำให้เราดูมีเสน่ห์มากขึ้น การพูดเพื่อสร้างความมั่นใจไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองแต่ยังช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเรามีความมั่นคงในความคิดและการกระทำสิ่งนี้ จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเรา นอกจากนี้การพูดที่สร้างความมั่นใจยังช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับเราได้อย่างมาก การพูดด้วยท่าทางที่มั่นใจ การใช้ท่าทางที่แสดงถึงความมั่นใจเช่นการยิ้มการสบตาและการยืน หรือเดินด้วยท่าทางที่มั่นคง จะช่วยเสริมคำพูดให้ดูมีความมั่นใจมากขึ้น การพูดด้วยท่าทางที่สงบ และมั่นใจทำให้คำพูดของเรามีพลังมากยิ่งขึ้น การใช้คำพูดที่สร้างความมั่นใจ ไม่เพียงแต่ทำให้เราดูน่าสนใจขึ้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และเชื่อมั่นในตัวเรา การพูดอย่างมั่นใจ และมีเสน่ห์ จะทำให้เราเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลและน่าพึ่งพาในสายตาผู้อื่น ข้อ 4 การใช้คำถามที่กระตุ้นความคิด เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีเสน่ห์ในการมัดใจคน เพราะคำถามที่ดีไม่เพียงแค่สร้างการสนทนาที่น่าสนใจแต่ยังช่วยกระตุ้นให้คนฟังเปิดใจและคิดลึกซึ้งมากขึ้น การถามคำถามอย่างมีจิตวิทยาสามารถเปิดโอกาสให้คนอื่นได้พูดออกมามากขึ้น และยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี โดยเฉพาะการทำให้คนรู้สึกว่าความคิดเห็นของพวกเขามีค่าและสำคัญ ข้อ 5 การใช้ภาษากายร่วมกับคำพูด เป็นหนึ่งในเทคนิคทางจิตวิทยาที่สามารถเสริมสร้างเสน่ห์และทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น การแสดงออกทางกายภาพสามารถช่วยสื่อสารความรู้สึกความมั่นใจ และความจริงใจได้อย่างลึกซึ้ง โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดมากมาย โดยการผสมผสานคำพูดที่ดีและภาษากายที่เหมาะสม จะช่วยให้การสื่อสารของคุณน่าสนใจ และมีเสน่ห์อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 6 การหลีกเลี่ยงการพูดในเชิงลบ เป็นหนึ่งในเทคนิคสำคัญในการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองในการสื่อสาร การใช้คำพูดในเชิงบวก สามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้คนรู้สึกดีและพึงพอใจมากขึ้น การพูดในเชิงบวก ไม่เพียงแค่ช่วยให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่น แต่ยังสามารถกระตุ้นให้คนรอบข้างรู้สึกดีต่อคุณ และสามารถเปิดโอกาสให้คุณได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากผู้อื่นมากขึ้น ข้อ 7 การพูดให้ตรงประเด็นและกระชับ การใช้คำพูดที่กระชับ และไม่ยืดเยื้อช่วยให้การสื่อสารมีความชัดเจน และเข้าใจง่ายการพูดที่สั้น และตรงประเด็นสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ฟังว่าคุณรู้สิ่งที่พูด และไม่เสียเวลาของเขา ข้อ 8 ใช้คำพูดที่เน้นความร่วมมือการพูด ในลักษณะที่แสดงถึงความร่วมมือหรือการทำงานเป็นทีมเช่น เรามาทำงานร่วมกันเพื่อหาทางออกกันดีกว่า ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขามีบทบาทสำคัญในการบรรลุเป้าหมายร่วมกันและเสริมสร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวก ข้อ 9 ใช้คำพูดที่แสดงความขอบคุณการแสดงความขอบคุณเป็นคำพูดที่ง่าย และมีพลังในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณที่ช่วยเหลือ คำพูดเหล่านี้ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญ และคุณไม่ลืมที่จะให้เกียรติพวกเขา การพูดเพื่อมัดใจคนไม่ใช่เรื่องยากหากใช้คำพูดที่มีเสน่ห์และสะท้อนถึงความคิดที่ดีรวมทั้งการเข้าใจผู้อื่น จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นประโยชน์ในระยะยาวการเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังและการสื่อสารอย่างจริงใจ จะช่วยให้คุณมัดใจคนได้อย่างไม่ยากนัก